ตอนนี้เราก็ จะ หีบบนรถนะครับ ดูวิธีการหีบบนรถนะครับ นี่ครับน้ำอ้อยของเราก็ แป๊บหนึ่งขึ้นไปหีบดูครับ ไป หาเครื่องก่อน โอ้ ไม่ต้อง การแบบ นะ อ้อยไหล สองรอบสองรอบ นี่สองรอบนะครับ เนี่ยดูน้ำอ้อยครับไหล สวยงามมาก โอ้ไหลอย่างกับน้ำพุเลย ไหลอย่างกับน้ำพุเลยครับ เป็นชาวไร่อ้อยครับ นี่ครับ โอ้สวยเลย นะ สดสดครับสดสด สดสดเลยเราไม่ ใส่สิ่งเจือปนอะไรทั้งนั้น เพราะของเรามันต้องปลอดสารพิษครับ ไหลดีว่ะ ดูวิธีการ กรอก น้ำอ้อยคั้นสดนะครับใส่ขวดนะครับ นี่คือรูของเรานะครับ หีบใส่แล้วก็ นั่งกรอกอยู่แบบนี้นะครับ มาดูใกล้ๆกันเลยครับ ต้องเอียงหน่อยครับเดี๋ยว ฟองเขาจะขึ้นนะครับผม ต้องเอียงเหมือนลิ้นเบียร์นะครับจะให้ฟองมันขึ้น อ่านี่ครับ น้ำเขียวครับน่ากินมากครับ กรอกอยู่สวนบรรยากาศดีดีเสียงนกเสียงการ้องเต็มไปหมดเลยครับกระลงกระรอก ม่วงก็กำลังออกดอก มาดูครับนี่ครับ นี่คือ ขวดเล็กครับสอง <coughs> ขวดสองร้อย สองร้อยยี่สิบนะครับ เราขายแค่สิบบาทครับสดจากสวน เราจะมาดูการปิดฝานิดนึงนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะ นี่ครับฝาของเรา วิธีการปิดง่ายๆครับ กดลงไปแล้วก็บิดฝา ลองดูนะครับอ่ะ เทสดู เทสดูดิ กดลงไปนิดนึงดังก๊อกแล้วก็หมุนฝาไปจบแล้วครับแค่นี้ครับ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ของเราครับ สวยๆครับไว้ขายครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องทำอยู่ทำกิน chanal ครับมาขายน้ำอ้อยคั้นนะครับข้างทางครับ เส้นนี้ก็จะมาจากกรุงเทพแล้วก็เข้า อ่าอรัญญประเทศนะครับ เป็นเส้นที่รถมากพอสมควรนะครับ อยู่ที่หน้าโรงงานอ้อยเลยนะครับ วันนี้วันที่สองแล้วครับผมมาขาย ก็เหมาไปก็หมดแล้วครับเหลือไม่กี่ขวดนะครับต้องหีบใหม่จ้ะ นี่ครับรถ ขนน้ำตาล โอ้รถขนน้ำอ้อยเฮ้ยไม่ใช่รถขนอ้อย นี่ก็ ขายดีอยู่ครับ ขายแป๊บเดียวเองลงมาก็สิบยี่สิบขวดแล้ว เออลองลองขายดูครับว่าจะได้แค่ไหน โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นี่ครับตั้งแบบนี้นะครับข้างทาง ไอ้ แก้วของเราก็มีนะครับ มีแบบแก้วนะครับ เติมน้ำอ้อยเข้าไป นี่ครับ วันที่สองข้างทางครับวันนี้ ถ้าหมดไวก็จะไปตัดอ้อย มาเพิ่มนะครับอยู่ที่ไร่ วันนี้ขายไปก่อนฮะ หมดนี้ก็กลับแล้วครับ นี่ครับขายข้างทาง สนุกสนุกครับอย่าไปคิดอะไรเยอะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่าไปคิดอะไรครับมันเป็นประสบการณ์นะครับ อ่าทำเกษตรปลูกแล้วก็รู้จักขายครับมัน ต้องขายปลูกเป็นแล้วก็ต้องขายเป็นด้วยนะครับ ถึงจะอ่า ถึงจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาครับค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ของเรานะครับ นี่แหละครับ ไม่ต้องอายครับอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับ อืม มีเวลาก็มาขายกันครับปลูกได้ขายเป็นนะฮะ นี่ครับ รายได้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าไม่ใช่ว่าจะมีแต่รายจ่ายอย่างเดียวก็ หมดกันพอดีนะครับ นี่ครับ อ้อยสุพรรณห้าศูนย์เย็นๆเลยครับผมใครแวะมาทางโรงงานน้ำ น้ำตาลนะครับอยู่สระแก้วก็แวะมาชิมมาลองกันได้นะครับผม นี่ครับ โอเคครับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ